สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับด้วยโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมลิเวอร์พูลนะครับทีมลิเวอร์พูลที่พวกเรารักนะครับก็จะกลับมาลงแข่งอีกครั้งนะครับในช่วงวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนเวลา สามทุ่มนะครับลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับทีมบอร์นมัธที่สนามแอนฟิลด์นะครับก็พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับมาดูกันนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับจะแก้ไขนะครับปัญหาเวลาเจอคู่แข่งเล่น low block ได้หรือไม่ในเกมนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าบอร์นมัธจะเล่น low block ไหมเมื่อเจอทีมอย่างทีมลิเวอร์พูลนะครับผม ส่วนในรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดต่อไปนะครับจะลงเล่นในช่วงคืนวันพุธนะครับหรือตรงกันกับช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคมเวลาตีสองนะครับลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับทีมโบโลญญาที่สนามแอนฟิลด์นะครับก็เรียกได้ว่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้ดีเลยนะครับทำให้พวกเราชาวลิเวอร์พูลที่คอยตามเชียร์ทีมลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนะครับเริ่มมีกำลังใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลชนะมิลานของฟานไดค์กันนะครับเรื่องที่หนึ่งฟานไดค์เปิดเผยว่าผลงานที่ดีของทีมลิเวอร์พูลช่วงนี้ผมไม่อยากยกเครดิตให้แค่เฉพาะพวกนักเตะจากเนเธอร์แลนด์ในทีมทั้งหมดเท่านั้นแต่ผมต้องขอยกเครดิตให้กับนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเลยสล็อตคุมทีมลิเวอร์พูลที่ได้มาจากเยอร์เกนคล็อปได้ดีมากสล็อตเป็นคนที่มีพรสวรรค์และมีประสบการณ์แต่มันก็เกี่ยวข้องกับความสม่ำเสมอด้วยเช่นกันหากพวกเราต้องการบรรลุเป้าหมายที่ต้องการอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่น่าผิดหวังมากพวกเรารู้ตัวเองดีเสมอว่าต้องทำผลงานให้ดีและต้องก้าวไปข้างหน้าต่อไปเกมสุดสัปดาห์นี้พวกเราเจอกับบอร์นมัธซึ่งเป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอนเพราะจะเป็นเกมที่ยากอีกหนึ่งเกมที่ผ่านมาทีมบอร์นมัธสร้างความยากลำบากให้กับหลายทีมมาแล้ว เรื่องที่สองนะครับฟานไดค์เปิดเผยว่าสิ่งที่ทีมลิเวอร์พูลต้องทำต่อจากนี้ก็คือการรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีให้สม่ำเสมอต่อไปให้ได้เพราะความสม่ำเสมอถือเป็นสิ่งที่สำคัญพวกเราทุกคนต้องฟิตอยู่เสมอทุกคนต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้พร้อมที่สุดในเกมต่อไปไม่ว่าคุณจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหรือไม่ก็ตามคุณคือส่วนหนึ่งของชัยชนะของทีมผู้เล่นทุกคนต้องพร้อมลงสนามแม้ว่าผู้เล่นตัวสำรองอาจผิดหวังบ้างก็ตามในเกมกับมิลานผมเข้าใจเป็นอย่างดีว่าโรเบร์ตสันและหลุยส์ดิอาซก็อยากลงเล่นเป็นตัวจริงเช่นกันแต่ทีมลิเวอร์พูลจำเป็นต้องใช้งานผู้เล่นตัวจริงที่มีสภาพร่างกายที่พร้อมที่สุดในการลงสนามโรเบร์ตสันและหลุยส์ดิอาซจึงไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง การเลือกนักเตะที่พร้อมที่สุดลงสนามก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้ ทีมลิเวอร์พูลจะมีการหมุนเวียนนักเตะเรื่อยๆ นักเตะทุกคนจึงต้องพยายามรักษาความฟิตและทำทุกวิถีทางเพื่อให้ร่างกายฟิตอยู่เสมอ เกมในวันเสาร์นี้จะเป็นเกมที่ยากอีกหนึ่งเกม นักเตะลิเวอร์พูลจึงต้องโชว์ผลงานที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมหลังจบเกมของฟานไดค์นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเทรนต์อาร์โนกันบ้างนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับเทรนต์อาร์โนเปิดเผยว่าโคนาเต้ทำประตูได้อย่างสุดยอดมากลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ควรได้ลงเล่นรายการที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อย่างแชมเปี้ยนลีก มันจึงน่าผิดหวังที่ปีที่แล้วพวกเราไม่ได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกแต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็กลับมาอยู่ที่ที่ควรอยู่อีกครั้ง และไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการบุกมาชนะเอซีมิลานที่สนามซานซิโร่ได้ สนามซานซิโร่เป็นสนามกีฬาที่น่าเหลือเชื่อ และพวกเราสามารถเก็บชัยชนะด้วยผลลัพธ์ที่น่าเหลือเชื่อกลับมาได้ เรื่องที่สองนะครับ เทรนต์อาร์โนนะครับยอมรับว่าวิธีการเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาของผม ยุคสล็อตนั้นเปลี่ยนแปลงจากเดิม ซึ่งวิธีการเล่นนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของทีมคู่แข่งด้วย ในแต่ละเกมที่ลงแข่งจึงมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นมากมาย ผมจึงต้องหาคำตอบให้ได้ว่าจะเล่นอย่างไร ต้องไปทางไหน ไม่ควรไปทางไหน เมื่อไหร่ควรอยู่ริมเส้น เมื่อไหร่ควรถอยลงมาในแนวหลัง เมื่อไหร่ควรขึ้นไปแดนกลาง เมื่อไหร่ควรเล่นในตำแหน่งหมายเลขแปด เมื่อใดก็ตามที่ซาร่าตัดเข้ามาเล่นด้านใน ผมก็ต้องวิ่งขึ้นไปเล่นในตำแหน่งปีก รูปแบบการเล่นของทีมลิเวอร์พูลตอนนี้มีความหลากหลาย สล็อตมักให้ข้อมูลนักเตะอยู่เสมอตลอดทั้งสัปดาห์ ตลอดทั้งเกม แม้กระทั่งระหว่างแข่งสล็อตก็จะคอยให้คำแนะนำผมเสมอ สล็อตมักจำลองสถานการณ์ต่างๆในสนามให้พวกเราได้เห็น เพื่อให้พวกเรามีคำตอบสำหรับทุกอย่าง เช่นถ้าคู่แข่งกดดันเราแบบนี้ เราก็ควรอยู่ในตำแหน่งนี้ และถ้าคู่แข่งกดดันเราแบบอื่น เราก็ควรอยู่ในตำแหน่งอื่น ทุกปัญหาที่คู่แข่งจะสร้างปัญหาให้กับพวกเรา พวกเรามักจะมีทางแก้ไขเสมอ เรื่องที่สามนะครับ เทรนต์อาร์โนเปิดเผยว่าหลังจากจบช่วงยูโรผมได้ใช้เวลาพักผ่อนแค่สั้นๆเท่านั้นก่อนกลับมาทำงานต่อ เพราะสำหรับผมแล้วการได้ร่วมงานกับหัวหน้าโค้ชคนใหม่ที่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน ถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก และหลังจากได้พูดคุยกับสล็อตผมก็ยิ่งตื่นเต้นมากกว่าเดิม เมื่อได้รู้ถึงแผนการทำงานต่างๆของสล็อตช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเป้าหมายของผมก็คือการกลับมาเล่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และอยู่ในสภาพร่างกายที่ฟิตให้ได้มากที่สุดก่อนเปิดฤดูกาล ถ้าทำเช่นนั้นได้ผมก็จะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อย่างรวดเร็ว และจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในลีกได้อย่างแน่นอน ส่วนเป้าหมายของผมทุกครั้งที่ลงสนามในตอนนี้ก็คือการเริ่มต้นให้ดีเพื่อวางรากฐานที่ดีให้กับช่วงเวลาที่เหลือในฤดูกาลนี้ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเทรนต์อาร์โนหลังจบเกมนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอาร์เน่อ สลอตกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับสล็อตเปิดเผยว่าชัยชนะในเกมกับมิลานผมต้องขอยกเครดิตให้กับนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่กักโปและไลอันกราเฟนแบร์กเท่านั้นที่เล่นกันได้ดีเหมือนที่ผมเคยได้เคยพูดไปแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่นักเตะคนใดคนหนึ่งจะเล่นได้ดีหากทีมเล่นกันได้ไม่ดีแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าทีมเล่นกันได้ดีนักเตะในทีมบางคนก็มีโอกาสที่จะเล่นได้ดี เรื่องเรื่องที่สองสล็อตนะครับเปิดเผยว่าการได้เป็นหัวหน้าโค้ชคนที่สี่ที่เก็บชัยชนะในแชมเปี้ยนลีกได้ในช่วงวันเกิดของตัวเองร่วมกับสามผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลอย่างบ๊อบบี้ ร็อบสันโรเบโต แมนชินีและอาร์แซน เวนเกอร์ถือเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ผมหวังว่าจะทำสิ่งที่พิเศษมากกว่านี้ในอนาคตและหวังว่าตัวเองจะอยู่ในกลุ่มหัวหน้าโค้ชระดับตำนานของวงการฟุตบอลแทนที่จะชนะแค่วันเกิดของตัวเองตลอดเท่านั้นผมหวังว่าในอนาคตข้างหน้าจะทำได้ดีแบบเดียวกันกับที่บ๊อบบี้ ร็อบสัน โรเบโต มันชินีและอาร์แซน เวนเกอร์เคยทำได้ เรื่องที่สามสล็อตเปิดเผยว่าในเกมที่แพ้ฟอเรสต์อีกหนึ่งเรื่องที่ผมผิดหวังเช่นกันก็คือการที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถทำประตูได้จากลูกตั้งจากลูกเตะมุม ทั้งๆที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสเตะมุมมากถึงแปดครั้งการทำประตูทีมมิลานจากลูกตั้งเตะได้จึงเป็นเรื่องที่ยุติธรรมแล้วกับความพยายามที่ผ่านมาของพวกเราที่ทุ่มเทกับการฝึกลูกตั้งเตะพวกเราควรได้รับรางวัลตอบแทนบ้างในบางครั้งการทำประตูจากลูกตั้งเตะทั้งสองลูกในเกมนี้ถือเป็นการทำประตูที่ดีมากที่ทำให้เราได้ถึงสองประตูในช่วงเวลาที่สำคัญเพราะผมคิดว่าพวกเราเล่นกันได้ดีและกดดันคู่แข่งได้แต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังต้องยิงประตูคู่แข่งให้ได้อยู่ดีเกมกับมิลานพวกเรายิงชนคานหลายครั้งจากการเล่นแบบ Open Play ดังนั้นพวกเราจึงต้องการลูกตั้งเตะจึงเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเราทำประตูได้จากลูกตั้งเตะเพราะผู้ช่วยของผมและเหล่านักเตะทุกคนทุ่มเทกับการฝึกเล่นลูกตั้งเตะมากเป็นเรื่องที่ดีจริงๆที่ในเกมนี้พวกเราได้รับรางวัลตอบแทนความพยายามแล้วเรื่องที่สี่นะครับสล็อตยืนยันว่าในเกมกับมิลานผมไม่ได้ส่งโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กอิสเตอร์ไปเล่นในตำแหน่งปีกพวกเขาทั้งคู่เล่นในตำแหน่งกองกลางซึ่งเล่นกันได้ดีมากสลับจังหวะการเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมและมีส่วนทำให้ทีมลิเวอร์พูลมีโอกาสทำประตูหลายครั้งน่าเสียดายที่พวกเราไม่สามารถทำประตูในครึ่งแรกจากจังหวะที่แม็กอลิสเตอร์ขึ้นไปเล่นได้แต่อย่างน้อยในครึ่งหลังพวกเราก็ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งประตู เรื่องที่ห้านะครับสล็อตเปิดเผยว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะเสียประตูให้กับทีมเอซีมิลานไปก่อนแต่สำหรับผมแล้วผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เริ่มต้นเกมได้อย่างย่ำแย่แต่อย่างใดผมคิดว่าพวกเราสามารถควบคุมเกมได้ตั้งแต่เริ่มต้นแต่มาเสียประตูจากจังหวะตัดสินใจผิดพลาดเลยโดนมิลานสวนกลับแต่หลังจากเสียประตูพวกเราก็ครองบอลได้มากขึ้นและไม่ให้มิลานได้มีโอกาสเล่นเกมสวนกลับอีกเลยแม้สิ่งที่ผมพูดไปอาจจะฟังดูแปลกๆก็ตามแต่สำหรับผมแล้วพวกเราครองบอลได้ดีตั้งแต่เริ่มเกมยกเว้นช่วงห้านาทีแรกที่มิลานมีโอกาสสวนกลับถึงสองครั้งผมคิดว่าพวกเราครองบอลและสร้างโอกาสได้ดีกว่ามิลานทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางเจมส์เพียสนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับเพิ่งได้ฟังไปเมื่อกี้นะครับจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอาร์เน่อ สลอตนะครับสลอตก็ได้ออกมายอมรับว่าเขานะครับรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่นักเตะลิเวอร์พูลสามารถทำประตูได้จากลูกตั้งเตะถึงสองประตูนะครับเพราะที่ผ่านมาทีมงานของเขาและนักเตะลิเวอร์พูลฝึกซ้อมการทำประตูจากลูกตั้งเตะกันมาอย่างหนักนะครับจนในที่สุดก็ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้สำเร็จสักทีนะครับล่าสุดนะครับเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์คนคุ้นหูจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ได้ออกมาเขียนบทความเล่าเบื้องหลังความสำเร็จของการเล่นลูกตั้งเตะของทีมลิเวอร์พูลในเกมที่ชนะ เอ ซี มิลานนะครับโดยเจมส์เพียร์สนะครับได้ออกมาเล่านะครับไว้ในบทความของเขาไว้ว่า ประตูของโคนาเต้และฟานไดที่ทำประตูได้จากลูกตั้งเตะนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดนะครับลิเวอร์พูลได้ศึกษามาเป็นอย่างดีก่อนเกมนะครับจนพบว่าจุดอ่อนของไมค์เมยองผู้รักษาประตูของเอซีมิลานก็คือเป็นผู้รักษาประตูที่มักออกมาจากการลูกตั้งเตะของคู่แข่งช้าเสมอลิเวอร์พูลจึงใช้จุดอ่อนของไมค์เมยองให้เป็นประโยชน์ด้วยการผ่านบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษหกหลาซึ่งสุดท้ายแล้ววิธีการนี้ก็ได้ผลนะครับนอกจากเหล่านักเตะลิเวอร์พูลจะดีใจที่เห็นโคนาเต้และฟานไดทำประตูจากลูกตั้งเตะได้แล้วข้างสนามในเกมเมื่อคืนนักวิเคราะห์ข้อมูลของทีมลิเวอร์พูลทั้งสี่คนอย่างแดนสเปียริสโจเอลบอนเนอร์แจนเซนโมเรโนและเจมส์เฟนส์ก็ดีใจมากด้วยเช่นกันที่แผนการใช้จุดอ่อนของไมค์เมยองนั้นได้ผลนักวิเคราะห์ของทีมลิเวอร์พูลทั้งสี่คนได้วิเคราะห์และศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเดินทางมาแข่งที่อิตาลีปัจจุบันการฝึกซ้อมและพัฒนาทักษะการเล่นลูกตั้งเตะในสนามฝึกซ้อมของทีมลิเวอร์พูลเป็นหน้าที่ของแอรอน บิ๊กนะครับผู้ชายที่อยู่ในภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับซึ่งแอรอน บิ๊กนะครับเคยทำงานนะครับกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเป็นเวลานานกว่า เก้า ปีโดยไต่เต้าจากตำแหน่งนักวิเคราะห์ผลงานนักเตะ ยู สิบแปด ปีมาก่อนนะครับขึ้นมาเป็นนักวิเคราะห์ผลงานนักเตะทีมชุดใหญ่ในเวลาต่อมานะครับก่อนหน้านั้นนะครับแอรอน บิ๊กยังเคยทำงานเป็นโค้ชที่โมนาโกและวอล์ฟบวกมาก่อนด้วยก่อนมาทำงานกับสล็อตในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วประตูจากลูกตั้งเตะที่ลิเวอร์พูลยิงได้ทั้งสองประตูในเกมกับมิลานจึงถือเป็นเรื่องที่พวกเรานะครับน่าควรภูมิใจและชื่นชมนะครับเพราะที่ผ่านมาสล็อตพวกนักเตะลิเวอร์พูลและทีมงานคนอื่นๆรวมถึงทีมงานหลังบ้านทำงานกันอย่างหนักมากนะครับจนทำให้ลิเวอร์พูลสามารถกลับมายิงประตูจากลูกตั้งเตะในท้ายที่สุดได้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากเจมส์เพียร์สนะครับซึ่งได้ล่าสุดนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับทางเดวิดลินก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเช่นกันนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่หาโค้ชลูกตั้งเตะแล้วนะครับไม่ต้องการโค้ชลูกตั้งเตะแล้วนะครับแต่จะให้แอรอนบิ๊กนะครับดูแลลูกตั้งเตะไปก่อนนะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจาก The Analyst ครับ ล่าสุดนะครับ The Analyst นะครับของ Opta นะครับก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนคะแนนที่ทีมที่ลงแข่งใน ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกต้องเก็บให้ได้ หากต้องการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะ แปด อันดับแรกนะครับ หลัง แปด อันดับแรกของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกรอบเฟสนะครับจะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทันทีนะครับ ซึ่งหลังจากการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับเข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ห้าหมื่น ครั้งนะครับ ก็พบว่าหากทีมในแชมเปี้ยนลีกเก็บได้ประมาณ สิบหก แต้ม ก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะได้เป็น แปด อันดับแรกของลีกนะครับ ซึ่งหมายความว่าทีมนั้นนะครับต้องชนะ ห้า ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง หรือชนะ สี่ ครั้งเสมอ สี่ ครั้งนะครับ ถ้าทำเช่นนี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะ แปด อันดับแรกของแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสนะครับ หากเก็บได้ประมาณ สิบห้า แต้มนะครับก็อาจจบที่อันดับที่ แปด ของลีกนะครับ ซึ่งเมื่อนำข้อมูลเหล่านี้นะครับมาสรุปแบบง่ายๆนะครับก็จะได้ผลสรุปว่าทีมไหนก็ตามนะครับถ้าอยากผ่านเข้าสู่รอบต่อไปต้องเก็บให้ได้ สิบหก แต้มนะครับ แต่ สิบห้า แต้มก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แต่ สิบสี่ แต้มอาจไม่เพียงพอนะครับ ดังนั้นนะครับการเก็บให้ได้ สิบห้า แต้มจึงเป็นเป้าหมายขั้นต่ำนะครับที่ทีมต่างๆในแชมเปี้ยนลีกต้องทำให้ได้นะครับ ต้องทำให้ถึงให้ได้นะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีแล้ว สาม แต้มนะครับ นั่นก็เท่ากับหมายความว่าลิเวอร์พูลต้องเก็บให้ได้อีกประมาณ สิบสาม แต้มจาก เจ็ด นัดต่อไปนะครับ ถ้าอยากผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบชัวร์ๆเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ